ร่วมจัดไปโดย Yamaha เครื่องดื่มโค้ก กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อคุณผู้ชมครับ ผมมีโอกาสได้ไปงานสุดยิ่งใหญ่ของทีมทีมหนึ่งนะครับในไทยพรีเมียร์ลีกหากพูดถึงทางด้านของสโมสรกระต่ายแก้วหรือว่าบางกอกกลาสแน่นอนครับนี่เป็นสโมสรที่มีสนามที่สวยงามนะฮะหากคุณไปนั่งหลังโกโอ้โหมีมุมสูงมองลงมาเป็นสนามที่สวยงามมีกองเชียร์ที่ว่ากันว่าสวยที่สุดทีมหนึ่งเพราะว่าจะมีสาวๆอยู่หลังโกพวกนี้ต้องประกวดเข้ามาอย่างกับนางงามเลยนะครับมาเป็นเหมือนกับทูตของสโมสรที่เขาเรียกกันว่า Rabbit Girls หรือว่าเป็นสาวๆกระต่ายแก้ว ทีมฟุตบอลเองฤดูกาลที่แล้วเริ่มต้นมาแรงลุ้นแชมป์แต่สุดท้ายจบอันดับที่หก มาฤดูกาลนี้ครับทางด้านสโมสรบางกอกกลาสบอกว่าหกนั้นต่ำไปฤดูกาลนี้ สองพันสิบหก ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งถ้วยต้องมีอย่างน้อยหนึ่งแชมป์ และกระต่ายแก้วปีนี้จะไม่ใช่กระต่ายแก้วธรรมดาเพราะจะเป็นกระต่ายแก้วที่โหดกว่าเดิมสโลแกนของปีนี้คือ no mercy หรือว่าไร้ความเมตตา และในงานเปิดตัวสโลแกนใหม่เปิดตัวชุดใหม่เปิดตัวสาวๆสวยๆซึ่งจะมาเป็นทูตคนใหม่ของสโมสร จะมันขนาดไหนมีแฟชั่นโชว์มีแสงมีสีมีเสียงมีคอนเสิร์ตสุดยอดอลัง ดังปัง นี่คือบางกอกกลาสงานใหญ่เปิดตัวเตรียมพร้อมฤดูกาลใหม่ กระต่ายแก้วประกาศความเป็นตัวพ่อฟุตบอลไทย ได้จัดอีเวนต์ใหญ่เปิดตัวชุดแข่งใหม่และนักเตะใหม่สำหรับ สองพันสิบหก season ที่ บี จี Hall คนนี่ทะลักครับ ท่านประธานสโมสรคุณปิ๊บปวินพิรมภักดีก็ขึ้นมามอบโล่แสดงความขอบคุณให้กับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหลักในปีนี้โอ้โหมากมาย ยี่สิบ รายนำโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นซึ่งมีคุณวรวุฒิพิรมภักดีตัวพ่อเฟอร์รารี่รองกรรมการผู้จัดการบุญรอดเทรดดิ้งขึ้นรับโล่ ต่อกันด้วยแฟชั่นโชว์ของสาวสวย Rabbit Girls ของฤดูกาล สองพันสิบหก ที่ออกมาพร้อมกับเสื้อโดนๆยี่ห้อกระต่าย by บี จี เอฟ ซี Collection ใหม่ล่าสุด และถึงเวลาสำคัญ บี จี ที่จบอันดับ หก เมื่อฤดูกาลที่แล้วบอกผมว่าปีนี้จะลงสนามแบบโหดกว่าเดิมด้วยสโลแกน No Mercy จะเป็นกระต่ายโหดที่ไร้ความปราณี โดยปีนี้กระต่ายโหดได้สองนักเตะตัวรุกมาใหม่เอเรล โรดริเกสกองหน้าวัย ยี่สิบหก ทีมชาติคอสตาริกาและก็เป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีกอันดับหนึ่งคอสตาริกาด้วยบวกกับหน่วยสราวุธมาสุกปีกวัย ยี่สิบห้า ที่ย้ายมาจากโคราชคนนี้แหละครับที่เคยชิปประตูชัยให้ทีมชาติไทยชนะอินโดคว้าแชมป์ซีเกมส์ ดูจากงานดูจากกองเชียร์ดูจากผู้เล่น กระต่ายโหดมาแน่ และหลังจากเปิดตัวกระต่ายตัวพ่อของบอลไทยแล้วก็ได้เวลามันส์กับคอนเสิร์ตเริ่มจากเซ็กซี่ตัวแม่ใบเตยอาสยาม โอ้โหเด็กคนนี้ เต้นมันมาก และปิดท้ายด้วยตัวพ่อแรปแรปโยโย่เจเจตริน และนี่แหละครับคือโอ้โหความเป็นตัวพ่อในการเปิดตัวสโมสรอย่างยิ่งใหญ่สำหรับฤดูกาล สองพันสิบหก นะครับส่วนเสื้อสวยๆที่ผมได้บอกไปนะฮะโอ้ทีมคือทีมเหย้าเรารู้อยู่แล้วเน้นเขียวเน้นขาวแต่ว่าอีกชุดหนึ่งโอ้โหแรงจริงๆเสื้อขาวกางเกงส้มรองเท้าเหลืองเดี๋ยวเราจะมีเสื้อแบบนี้มาแจกให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันอย่างแน่นอนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับเราก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขสุดสัปดาห์นะครับอย่าลืมนะครับติดต่อติดตามรายการของเราได้ทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ตามที่อยู่ข้างล่างนี้และสำหรับใครนะครับที่อยากจะชมรายการของเราย้อนหลังนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ Champ Channel นะครับ C H A M P C H A N N E L ก็ฝากไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยตอนนี้โอ้โหสมาชิกใกล้จะถึง หนึ่งแสน แล้วก็คนดูมากกว่า ห้าสิบ ล้านแล้วกราบขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนนะครับคลิกไลค์คลิก subscribe กันเยอะๆด้วยส่วนพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับกลับมาเจอกับผมนะครับได้ในรายการชอทเด็ด กีฬาแชมป์ทางช่อง สาม เอช ดี Original นะครับช่อง สามสิบสามเนี่ยแหละครับเวลาดี สี่โมงเย็น สี่สิบห้านาที สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเจอกันนะฮะวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ส่วน Sport Mafia กีฬาตัวพ่ออาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันแน่นอนนะครับที่นี่ช่อง สาม Variety ห้าทุ่มยี่สิบ Good night สวัสดีครับ